นะ มีเป็นที่มีบุญนะในวัดนะ เปรตมันก็ชอบมาสินะเปรตมันก็ชอบเข้าวัดนะ เอาความหิวเข้ามามาหาผลประโยชน์มาอะไรนะ ถ้าหลวงพ่อเห็นหลวงพ่อไล่หมดนะ ที่นี่ไม่ให้เรียอะไรนะ ไม่ให้เรียอะไร แล้วไม่ให้มาอวดสอนคนโน้นสอนคนนี้โดยที่หลวงพ่อไม่ได้มอบหมาย สอนเสร็จแล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คืออยากได้ ลาภสักการะนั่นแหละ พระก็มีนะโยมก็มี ถ้ารู้ก็ไล่หมดนะ มาที่นี่บอกไว้เลยนะ ไม่มีเงินไม่ว่านะ มาให้ถึงเท่านั้นแหละ ไม่มีเงินจริงๆก็ไปขึ้นรถตู้ก็มีรถตู้ให้ขึ้นฟรีนะ มาที่นี่มีข้าวให้กินนะ ไม่ต้องเสียเงินหรอกนะ สิ่งเดียวที่หลวงพ่อเรียกร้องนะคือ เรียนแล้วต้องปฏิบัตินะ งั้นถ้ากินข้าวที่นี่แล้วไม่ปฏิบัตินะระวังคอหอยพอกนะ <laughs> กินของร้อนเข้าไปแล้วนะกินทานของคนอื่นนะ เพราะงั้นมาวัดนะ มาให้ได้สติได้ปัญญามาเรียนวิธีปฏิบัติแล้วเอาไปปฏิบัติ ตั้งใจ